สวัสดีครับผมธงชัยนะครับจาก Siamallsystem นะครับ วันนี้จะมาทำคลิป เป็นตอนที่1นะครับของตัวอุปกรณ์ OTDR นะครับ Optical Time Domain Reflection นะครับก็คือเป็นอุปกรณ์ที่ใช้ในการวัด คุณลักษณะของสายใยแก้วนำแสงนะครับซึ่งผมก็ เตรียมสายใยแก้วนำแสงมาทดสอบแล้วนะครับแต่ว่า เป็นคลิปต่อไปนะครับคลิปนี้จะเป็นการ Unboxing นะครับ ในกล่องก็จะเป็นกล่องแบบนี้นะครับ เรามีข้อมูลเว็บชื่อว่า novker.com นะครับผลิตจากประเทศจีนนะครับรุ่น NK 3200D นะครับเนี่ยตัวนี้จะรองรับ ความยาวคลื่น 1310 และ 1550 นาโนเมตรนะครับ จะมี หมายเลขอุปกรณ์นะครับผม serial number แปะที่ตัวอุปกรณ์นะครับ ถือว่า งานดีครับผมนี่ให้ดูข้างหลังนะครับ ให้ดูที่ข้างหลังเครื่องนะครับ ด้านหลังเครื่องก็จะมีหมายเลข serial number นะครับซึ่งตรงกับกล่องเห็นไหมครับ มีวันที่ผลิต 2020 เดือนกุมภานะครับ มีน้ำหนักมีขนาดนะครับผมสีเป็นสีฟ้านะครับภาษา ในตัวเมนูเนี่ยเป็นภาษาอังกฤษนะครับเป็น English นะครับ หน้าตาเมนูก็จะประมาณนี้นะครับมีอยู่ทั้งหมดอยู่8เมนูนะครับผม เวลาเราแกะกล่องมานะครับก็จะมี อุปกรณ์ให้นะครับเป็น ใบ warranty card นะครับ warranty card นะครับ มี ใบ calibration certificate นะครับผมเป็น ผลการทดสอบอุปกรณ์นะครับ มีตัวชาร์จให้นะครับรุ่นนี้จะมีแบตเตอรี่ในตัวนะครับสามารถ เสียบแบต เป็นแบบพกพาได้ครับ มีสายชาร์จนะครับ USB มีหัวอะแดปเตอร์นะครับ ซึ่งใช้เปลี่ยนกับ หัวตรงนี้นะครับผมหัววัด OTDR นะครับจากหัว SC นะครับเป็นหัว FC นะครับ FC นะครับ มีคู่มือการใช้งานให้ครับ Optical Fiber Tester นะครับ User Manual นะครับ แล้วก็มีแผ่น CD นะครับเป็นซอฟต์แวร์นะครับใช้ในการประมวลผล อ่านไฟล์ OTDR นะครับมีทิชชู่แอลกอฮอล์นะครับ 70% นะครับไว้สำหรับเช็ด สายได้เช็ดหัวได้นะครับ แล้วก็มีกระเป๋าพกพาให้ใบหนึ่งครับ นี่นะครับ เดี๋ยวเรา ลองดูรอบๆตัวอุปกรณ์ก่อนแล้วกันนะครับ ตัวอุปกรณ์เนี่ยก็จะมี ฝั่งซ้ายนะครับจะเป็นรูสำหรับเสียบสายชาร์จ USB นะครับแล้วก็ใส่การ์ด micro SD นะครับซึ่งผมได้ใส่การ์ดไปแล้วนะครับไว้เก็บ ไฟล์ OTDR ได้เนี่ยครับ มีหูไว้สำหรับ ร้อยสายคล้องมือได้ครับกันตก ฝั่งขวามือก็จะเป็น รูเสียบสายแลนนะครับไว้ทดสอบสายแลนเบื้องต้นได้นะครับทดสอบการเข้าหัวทดสอบระยะทางได้นะครับ มีรูรีเซ็ตนะครับไว้รีเซ็ตการตั้งค่า ใต้เครื่องก็จะมีตัว Remote Device นะครับ นี่ครับเอาไว้สำหรับ ทดสอบสายแลนนะครับเป็นตัวเมียแลน ใช้เสร็จก็ เสียบกลับเข้าไปนะครับนี่ ด้านบน ก็จะมีฝาปิดนะครับกันฝุ่นให้นะครับ มีอยู่3รูนะครับ รูซ้ายนี่ก็เป็นรู VFL นะครับไว้ทดสอบ ด้วยการยิงแสงสีแดงไปนะครับแสงที่ตาคนมองเห็นนะครับเพื่อจะ ไล่เช็คสายได้นะครับ รูกลางครับเป็นรูทดสอบ OTDR นะครับ รูขวาสุดนะครับเป็นรูทดสอบ ความเข้มแสงนะครับ Optical Power Meter นะครับผม โดยปกติเนี่ย จุกนี้จะไม่มีนะครับ ผมก็เลยหาจุกที่ปิดกับตัว Media SC มาปิดแทนนะครับ แล้วก็ปิดฝาไป นี่ครับก็ตัว body ก็จะมียางนะครับการกระแทกนะครับ ก็ถือว่า ในราคาหลักหมื่นนี้ก็ถือว่าโอเคครับผมใช้งานได้ดีเลยครับผมทดสอบไปแล้วบางเมนูนะครับแต่ว่าคลิปนี้จะเป็นการทดสอบ ดูแกะกล่องมาก่อนนะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับ ทีนี้เราไป ดูใน คู่มือนะครับ ที่เขาให้มานะครับมีแผ่นหนึ่งสำคัญมากเลยครับเขาใส่ใจมากเลยนี่ครับ เป็นแผ่น Calibration Certified นะครับ เขาก็จะอ้างอิงว่าเขาทดสอบ เครื่องตัวนี้นะครับ หมายเลข serial number นี้ ที่อุณหภูมิ 25 องศานะครับความชื้น 50% นะครับ QC test ผ่านนะครับ ก็จะมีการทดสอบ Dynamic Range Test นะครับ Single Mode เนี่ยทั้ง 1310 และ 1550 นะครับ ช่วง 1310 เนี่ยนะครับให้ใช้งานที่ 24 dB นะครับ ความยาวคลื่นแสง 1550 เนี่ยให้ใช้ความเข้มแสงที่ 22 dB นะครับ ผลทดสอบผ่านนะครับผมแล้วก็ทดสอบ Event Attenuation Dead Zone นะครับก็คือ ทั้ง 2 ความยาวคลื่นนี้นะครับให้ใช้ ให้ ขั้นต่ำเนี่ยก็คืออยู่ที่3เมตรนะครับ ที่ระยะ 3 เมตรเนี่ยจะผลทดสอบจะไม่ถูกต้องนะครับผมก็คือให้ทดสอบมากกว่าระยะ 3 เมตรนะครับ ก็ผลทดสอบผ่านนะครับ ทดสอบ distance test นะครับ single mode นะครับ ระยะก็ได้ถึง 8 กิโลเมตรนี่นะครับ ก็มี ทั้ง 2 ความยาวคลื่นนะครับ มีค่าความ error อยู่ก็คือ 0.1 เมตรนะครับ ที่ความยาวคลื่น 1310 นะครับ ที่ความยาวคลื่น 1550 เนี่ย มี error อยู่ที่ 0.3 เมตรนะครับผม ทดสอบผ่านนะครับ ทดสอบ linearity test นะครับ single mode ก็ได้ผลลัพธ์เท่ากันนะครับ บวกลบ 0.2 เมตรนะครับ ก็ผ่านนะครับผม โอเค เราลองมาดูที่หน้าจอ เครื่องนะครับ เบื้องต้นนะครับ ถ้าเราได้เครื่องมา แล้วก็กดปุ่มเปิดเครื่องนะครับ ผมลืมให้ดูข้างหลังครับผมขอโทษทีครับ ตอนเปิดจะมีเมนูขึ้นมานะครับ เป็นชื่อ NovTech ที่ผมจะลองขันฝาหลังให้ดูนะครับว่า ข้างหลังเป็นยังไงนะครับ สกรู2ตัวครับ เปิดออกมานะครับนี่ครับผมจะมีแบตเตอรี่อยู่นี่นะครับ แบตเตอรี่เป็น 3 ขนาด 3.7 โวลต์ 4,000 มิลลิแอมป์นะครับ 14.8 วัตต์อาวนะครับ มีหมายเลข serial number ของแบตเตอรี่อยู่นะครับ แบบนี้ก็ถ้าเสื่อมมันก็สามารถ หาดัดแปลงซ่อมเองได้ครับผม ช่างไทยเก่งอยู่แล้วครับ ไม่ยากครับผมอะไร ครับ ก็ ทีนี้เราลองมาดูเมนูเบื้องต้นนะครับ ก็จะมีนี่ครับ เราเปิดเครื่องมานะครับ คือจริงๆเนี่ยเขาจะมีคู่มือให้นะครับ เป็นคู่มือภาษาอังกฤษนะครับ นี่ครับ เล่มนี้ ก็เปิดอ่านได้เลยครับผม ก็อธิบายละเอียดดีครับ มีปุ่ม ทิศทางนะครับ 4 ปุ่มนะครับ ปุ่ม back ปุ่ม start start ทดสอบ start test นะครับ ปุ่ม power ปุ่ม zoom นะครับ ปุ่มโอเค แล้วก็เป็นปุ่ม พิเศษนะครับ F1 F4 นะครับ ปุ่ม พิเศษนะครับ ใช้ในการกดคำสั่งเฉพาะในตัวแต่ละเมนูอีกทีนึงนะครับผม ทีนี้เรามาดูการตั้งค่าก่อนนะครับ อันดับแรก ไปที่เมนู System นะครับ ผมกด เนี่ยขึ้นลงได้เห็นไหมครับ ตัวนี้ไม่ใช่จอสัมผัสนะครับผมต้องกดนะครับ กดโอเคเข้าไปนะครับ Auto Off คือตั้งเวลาในการปิดเครื่องอัตโนมัตินะครับ ผมตั้งไว้ที่ 10 นาทีนะครับ แล้วก็เปลี่ยนแปลงค่าได้โดยการกดโอเคไป1ทีนะครับ ตัวเลขเวลาก็จะเปลี่ยนไป ครับ ต่อไปครับ กดลงมาครับผม เมนู Backlight นะครับ ปรับความเข้มแสงนะครับ ผมตั้งไว้ที่ 50% นะฮะ กดเลื่อนซ้ายซ้ายขวานะครับ เพื่อเพิ่มความเข้มแสงได้ ลดเพิ่มความเข้มแสง ยิ่งความเข้มแสงมากก็จะเปลืองแบตเตอรี่นะครับผม กดลงมานะครับ คำสั่งเมนู beep นะครับ ปิดเสียงเตือนได้ กดลงมาครับ ตั้งวันที่ครับ ปีเดือนวันครับ กดลงมาครับ เมนู time ตั้งเวลาได้ครับ ชั่วโมงวินาทีนะครับ กดลงมาครับ เมนู language นะครับ ตรงนี้มีแค่อังกฤษนะครับ Auto Save ก็คือเป็นการตั้งให้เซฟไฟล์ชื่อไฟล์ OTDR นะครับผมผลการ test นะครับ ก็ตั้งชื่อแล้วก็กดเซฟไปนะครับ USB connection ก็คือเป็นการตั้งค่าให้เชื่อมต่อเข้ากับคอมได้นะครับ Factory กดลงมานะครับ Factory Data Reset เป็นการ reset ข้อมูลโรงงานนะครับ กดลงมานะครับ Version Information นะครับ เราเข้าไปดูว่าตัวนี้มีรายละเอียดอะไรบ้างนะครับ นี่ครับผมมี Hardware Version นะครับ มี Software Version นะครับ มี Serial Number นะครับ มี Module Info นะครับ มี Alarm Info Time นะครับ แล้วก็มี Language English นะครับ เราสามารถกดตรงนี้ก็ได้ครับ กด Set ก็ได้นะครับ กด Set ก็โอเคครับผม คลิปนี้ก็จะเป็นการให้ดูก่อนครับว่าอุปกรณ์ที่ได้มาแล้วก็การใช้งานปุ่มต่างๆนะครับขั้วต่อต่างๆ เป็นยังไงบ้างนะครับผมเดี๋ยวคลิปหน้าจะเป็นการทดสอบการใช้งานทุกเมนูบนนี้เลยนะครับผมจะทดสอบให้ดูอีกทีครับผม ติดตามในคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ เรากดปุ่มปิดนะครับ จะมีคำถามขึ้นมาครับ Do you want to shut down นะครับ แล้วก็กดโอเคไปนะครับปิดแล้วครับผม